ก่อนภิกษุทั้งหลาย อานิสงส์ในการฟังธรรมห้าประการเหล่านี้คือ ข้อ 1 ย่อมได้ฟังสิ่งที่ไม่เคยฟัง ข้อ 2 สิ่งที่ได้ฟังแล้วย่อมชัดเจนขึ้น ข้อ 3 บรรเทาความสงสัยเสียได้ ข้อ 4 ทำความเห็นให้ตรงได้ ข้อ 5 จิตของผู้ฟังย่อมผ่องใส ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อานิสงส์ในการฟังธรรมห้าประการเหล่านี้แล ข้อความน่ารู้จากพระไตรปิฎกสำหรับประชาชน เสียงอ่านนี้เป็นกิจกรรมในหลักสูตร อ่านพระไตรปิฎกเห็นพระพุทธเจ้า โดยมูลนิธิพระไตรปิฎกเพื่อประชาชน